สวัสดีครับผมนายธีรโชติปานทองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบัวรัตน์จินดาทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการโบเกตค่ะ พวกเราเป็นแกนนำการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทรภักดี ในการให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเรา เพื่อขยายผลสู่ชุมชน ตามแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางหลักสายกลาง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข คือ 1. ความพอประมาณ คือความพอประมาณ ไม่มากไม่น้อยเกินไป 2. การมีเหตุผล คือการใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และเงื่อนไขนะคะ มี 2 เงื่อนไข คือเงื่อนไขความรู้ คือมีความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขด้านคุณธรรมนะคะ มีความซื่อสัตย์สุจริต สติปัญญา ขยันอดทน และรู้จักการแบ่งปันนะคะ 2 เงื่อนไขนี้นะคะนำไปสู่ 1. ชีวิต ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข 2. ด้านเศรษฐกิจ มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง 3. ด้านสังคมนะคะ สามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 4. สภาพแวดล้อม การใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุด 5. สมดุล มีความสมดุลในการใช้ชีวิต 6. ความมั่นคง ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงนะคะ และ 7. มีความยั่งยืน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเกิดคุณค่ามากที่สุดค่ะ
ในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในสถานศึกษาในโรงเรียนของเรา มีการจัดการเรียนการสอน สืบสานวัฒนธรรมของจังหวัด เช่น ประเพณีวันสงกรานต์ ประเพณีวันลอยกระทง วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา เป็นต้น แม้กระทั่งในการจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมในโรงเรียน เช่น โครงการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง มีการจัดทำโครงการคัดแยกขยะเพื่อคัดแยกขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ไปใช้ใหม่ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และมีการจัดศูนย์การเรียนรู้สู่อาเซียน เพื่อให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับอาเซียนของเรา และมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดคือห้องสมุดของโรงเรียน และยังมีโครงการประหยัดพลังงาน คือจะให้น้องๆและเพื่อนๆในโรงเรียน ช่วยกันประหยัดไฟประหยัดน้ำ โครงการนี้ให้ปิดทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ มีการจัดตั้งธนาคารโรงเรียน คือจะให้ครูและนักเรียนรักการออมอีกด้วย ขอบคุณค่ะ
ดังนั้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม เช่น ในโรงเรียนของเราในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและในทุกๆระดับชั้น ได้มีการปลูกพืชผักสวนครัวโดยปลอดสารพิษ เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถเก็บเกี่ยวไปกินได้เองในครัวของตนเอง เช่น การปลูกใบโหระพา การปลูกใบตำลึง การปลูกต้นสะเดา การปลูกมะเขือ การปลูกต้นขมิ้น และอีกหลายหลายอย่าง โดยเป็นพืชที่ปลอดสารพิษทั้งสิ้น พวกเราใช้น้ำสะเดาในการทำเป็นยาฆ่าแมลง เพื่อประหยัดต้นทุนในการผลิตและอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งพืชหลาย ๆ ชนิดนั้นก็สามารถหาได้จริงในชุมชนของเรา สามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้สอนให้เรารู้ว่าการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ไม่ใช่แค่ดำเนินได้ตามการเกษตรเท่านั้น แต่สามารถดำเนินได้ในวิธีอื่นอีกด้วย เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัวในแต่ละเดือน การทำอาหารโดยการนำหลักการวิทยาศาสตร์มาบูรณาการประยุกต์ใช้ การหาค่าร้อยละและการหาค่าอัตราต่างๆ ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องมีหลักการและเหตุผล มีความพอประมาณ มีความรู้ ความรอบคอบ ความระมัดระวัง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม มีความขยัน มีความแบ่งปันกับครอบครัวอื่น เพื่อประโยชน์ที่ดีของพวกเราเอง และต่อครอบครัวข้างๆ เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ